อ้าวไหนๆใครเกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กบ้าง ลองฟังดูว่าตรงหรือเปล่านะครับแต่ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ต้องบอกว่าคนปีมะเส็งนั้นเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็ชอบความปรองดองนะ พอเราโฟกัสไปแล้วเนี่ยโดยทั่วไปงูก็จะนอนขดเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วก็จะไม่พยายามแลบลิ้นออกมา รวมทั้งมันจะเลือกช่วงเวลาที่ดีเพื่อการลอกคราบและก็สร้างสิ่งใหม่ที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา ลักษณะเช่นนี้มีความเชื่อมโยงกับบุคลิกภาพของคนปีมะเส็งเช่นกัน คนปีมะเส็งนี่เป็นคนฉลาดนะครับแล้วก็ชอบความปรองดองเขารู้ดีว่าเขาต้องการอะไร และเขาก็รู้ดีว่าช่วงเวลาใดเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขา นะฮะ และเขาเนี่ยจะไปไขว่คว้าในสิ่งที่เขาต้องการโดยที่ไม่ต้องรีบเร่งด้วย คนปีมะเส็งนะครับชอบอยู่แบบลึกลับหลบหน้าผู้คนไม่เคยไว้วางใจใครขณะที่ว่าคนอื่นก็สูญเสียความเชื่อมั่น ที่มีต่อปีมะเส็งเช่นกัน คนปีมะเส็งเนี่ยอาจจะอวดอ้างว่าเขาเป็นคนที่ชอบคบหาสมาคมกับคนอื่นนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะอยู่คนเดียวเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วในยามที่เขาต้องการพักผ่อนแบบเงียบๆครับ หลังจากที่ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆมา นอกจากนี้แล้วคนปีมะเส็งก็ยังเป็นคนที่ว่ามีความต้องการทางเพศอย่างแรงกล้าอันนี้ตรงไหม แล้วก็เต็มไปด้วยความเร่าร้อน คนปีมะเส็งอาจจะเป็นหุ้นส่วนที่น่าดึงดูดใจนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์และก็มีความเป็นผู้ดี แต่เขาอาจจะกลายเป็นคนที่ขี้หึงอย่างร้ายกาจแล้วก็เกิดความหวงแหนอย่างน่ากลัวได้เหมือนกัน ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ